ที่ว่าเนี่ย สังเกตเปรียบเทียบสรุป พอสรุปปุ๊บท่านก็เลือกกันทีเนี่ยผมก็เหมือนกัน เลือกจะยืนตรงไหนดี ในเรื่องเดียวกันที่พูดคุยเนี่ย กับใครในโลกใบนี้มันเยอะแยะกระดานตลาดสดอะไรมาเยอะมากเลยนะครับ จนกระทั่งเบลอ ฟังจนเบลอ กลุ่มศาสนานักสอนศาสนาทั่วไปแล้วครับไม่ว่าแล้วทั้งนั้นพวกยก ชาวอะไรชาวคัมภีร์ชาวจำแม่น <laughs> อย่าลืมนะมีชาวสวรรค์นะที่ลุงพูดเนี่ยชาวสวรรค์จะเข้าใจง่าย ที่ผมทักบอกว่าขึ้นยอดตาลฟังหน่อยก็ได้กันอย่างเงี้ยนี่กลุ่มชาวสวรรค์จะเข้าใจภาษาลุงได้ง่ายนะครับ ถ้าชาวนรกแล้วก็ <laughs> ยังงวนเงียนอยู่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆฟื้นฟูกันนะครับเข้าใจไม่เข้าใจ สังเกตเปรียบเทียบสรุป เสนอแนะ ก็นำเสนอเลยนะครับ อย่างลูกก็นำเสนอทุกเย็นทุกเย็นอยู่ใช่ไหมครับในเรื่องอะไรเดี๋ยวสารพัดเรื่อง108เรื่องก็แล้วกัน พอเสนอแนะ และอธิบายได้ เห็นไหมครับ เวลาท่านถามมา ผมก็อธิบายไปตามบทบาทลีลาของลุง หลายเรื่องทุกๆเรื่อง มันติดขัดอึดอัดไหม หรือว่ามันอยู่ในโทนเดียวกันไหม โทนอารมณ์โทนความเข้าใจโทนความมั่นใจในเรื่องใดๆที่ท่านถามผมมาเห็นไหมฮะหรือผมนำเสนอท่านโตอะไรก็เรียกพิมพ์คอมเมนต์อะไรต่างๆนานามาในจอเราจะเก็บหมดนะครับเราจะร่วมรู้แล้วก็พยายามตอบสนองในการตอบ ก็ทำงานอย่างนี้เป็นต้นมา ที่สุดแล้วมาถึงวันนี้ต้องขอบคุณ TikTok Company tiktok.com แล้วก็ TikTok Teamwork ของเขาด้วยนะครับ แล้วพวกเราจะคอยก็คือ TikTok Family ครับ